สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันใหม่วันนี้เช้าวันพุธนะที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะนะสวัสดีทุกท่านนะผ่านทางหน้าจอทีวีนะฮะถ้าท่าน มีจานดำอยู่นะฮะกล่อง PSI ช่อง 215 หรือถ้าเป็นกล่องอื่นๆก็ แล้วแต่กล่องกันไปนะกับท่านที่รับชมผ่านทางแอปแดงนะท่านผู้ชมทางช่อง People TV แล้วก็แอปดำเช่นเดียวกันค่ะทางช่อง People TV นะคะเช้านี้นะท่านผู้ชม ถ้าหมอจะบอกว่าหมอเป็นโรคไส้เลื่อน นะ เราจะต้องคิดถึงอะไรไส้เลื่อนคือไส้มันเลื่อนออกมา
มันอาจจะอยู่หลุดตำแหน่งลงไปเลื่อนลงไปกดทับมันคงไม่ขึ้นเลื่อนขึ้นตามแรงโน้มถ่วงโลกนะมันต้องลงนะมันก็จะเลื่อนลงไปและอาจจะไปกดทับระบบหรืออวัยวะบางอย่างซึ่งอันนี้อยู่นอกเหนือความฉลาดของซีมาแล้วนะฮะ ต้องให้
แต่ท่านผู้ชม
ค่ะ
ไส้เลื่อนนี่คือเลื่อนไปผิดที่ผิดตำแหน่ง
ทำไมฮะ ใช่ ส่วนใหญ่ต้องเลื่อนลงแหละ
และโรคเลื่อนเนี่ยมันเป็นเลื่อนอะไรเนี่ย
โรคเลื่อนเนี่ยเราจะพบเห็นได้ถ้าเอาแบบสาธารณชนรับทราบไม่นับซีมาอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะเห็นโรคเลื่อนได้จากทางด้านของนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงสัมพันธ์กับทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนะซึ่งเราเห็นกันบ่อยๆเนาะโรคเลื่อนอ่ะ
อืม บ่อยมากค่ะ
ท่านผู้ชมนะโรคเลื่อนมาอีกแล้วนะ
ค่ะ
คราวนี้เลื่อนการพิจารณารับเรื่องนะคดีพิเศษการหัวสวของทาง
<coughs> อืม
DSI โอ้โหเมื่อวานนี้อุตส่าห์ตั้ง
ค่ะ
วอลลุ่มนะโอ้โหคนไปประชุมพิจารณา
อืม
22 ท่าน 22 คณะกรรมการ
ค่ะ
เอา2 ใน 3ท่านผู้ชมแต่กลับกลายเป็นว่าตกลงกันไม่ได้
อืม
นะ ว่าจะเอายังไงดีในทิศทางไหนดีแล้วไอ้ทางฟากฝั่งกกต.เองก็ออกมาพูดว่าอะไร เธอมีสิทธิ์อะไรอ่ะ จะมาพิจารณาฉัน
อืม
เธอมี
มีอำนาจอะไร
DSI มีอำนาจอะไรอ่ะ
ค่ะกล้าพูด
นะ มีอำนาจอะไรอ่ะส่วนทาง ฝากฝั่งทางนี้ก็บอกว่าเอ้ามีอำนาจไม่มีอำนาจเดี๋ยวก็รอดูกันแต่ก็เลื่อนไปก่อนนะเอ๊ะมันมีนัยยะยังไงเนี่ย
อืม คือถ้าคิดว่าคุณขึ้นมาแล้วไม่มีใครสามารถตรวจสอบได้ ก็ไม่ต้องมาเป็นหรอกค่ะทุกคนต้องพร้อมในการที่จะให้การตรวจสอบเกิดขึ้น กับตัวเองและองค์กร อืม
เขาบอกว่ามันเป็น ไว้สำหรับต่อรองคุณหมอ การเลื่อนครั้งนี้เนี่ยไว้สำหรับต่อรองอะไรหรือเปล่านะ จะต่อรองอะไรยังไงอะท่านผู้ชม เขาตีเราทีหนึ่งเราจะไม่ตีเขากลับเหรอ
อืม
อันนี้ได้แต่ขู่นะ มีคนออกมาบอกตีให้หลังหักสักทีสิงูตัวเนี้ย
ซีมาไม่เอาหลังหักอะ
งูเขียวตัวเนี้ยตีให้หลังหักสักทีนึงเถอะ
อย่างซีมายังบอกอยู่ตีตีให้ตาย ตีไม่ตายตีทำไม
คือไม่ต้องตีถึงขนาดให้ตายหรอกเอาแค่หลังหักก็พอ
เดี๋ยวมันก็มาแว้งกัดเราอีกอะในอนาคตอะ
เอา ตอนนี้มันยังมีประโยชน์อยู่ไว้กินหนูอุ๊ย เหรออ๋อ
อย่าให้มันเป็นซะเองละกัน ไอ้งูตัวนั้นน่ะ ไม่รู้ลูกผสมหรือเปล่า
มันก็อาจจะไม่มีแบบ พันทางได้นะพันทางได้อาจจะไม่สีเขียวอย่างเดียวไงมีหลายๆสีนะท่านผู้ชมนะ
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นงูลูกผสมก็ได้ใครจะไปรู้แต่ความหมายก็คือ ถ้าไม่ตีให้หลังหักอาจจะไม่จำนะ
<coughs>
อาจจะไม่จำนะรอบเนี้ยก็ทำเป็นเบาเป็นบางไปก่อนเพื่อให้รอดพ้นช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
อืม
แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยนะ มัน จะคุยกันรู้เรื่องเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าเนี่ย เวลาทำงานบางครั้งก็น่าปวดหัวนะท่านผู้ชม จะทำนู่นจะทำนี่จะทำนั่นแต่มีคนคัดค้านหน้าดู จะ มันต้องแบบรอให้รำคาญจนถึงขีดสุดก่อนเนาะ หรือว่าให้เหนื่อยหน่ายใจเมื่อถึงขีดสุดก่อน
<coughs>
ล่ะ เอาอย่างนั้นล่ะ นะเอาอย่างนั้นเหรอหรือยังไง เป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมถ้าสมมุติปล่อยมือกันไปฝากฝั่งร่วมรัฐพรรคร่วมรัฐบาลก็อาจจะ คะแนนไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภา
อืม
พอไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภาแล้วเนี่ยท่านผู้ชม มันเริ่มสั่นคลอน
ค่ะ
มันเริ่มสั่นคลอน
<coughs>
นะโอ้โห เขาบอกหรือว่ายังไงต้องรอพรรคกล้าทำดึงพลังประชารัฐมาให้ได้เรียบร้อยก่อน ยังไงหรือยังไงหรือเปล่าคือรอจังหวะอะไรอยู่หรือเปล่าหมอยังสงสัยอยู่ท่านผู้ชมรอจังหวะอะไรอยู่หรือเปล่า
อีก10 อะเหรอ ค่ะ
นะ อาจจะคุยกันยังไม่รู้เรื่อง
อืม
ตกลงกันไม่ได้ไอ้10คนนั้นก็ แหมลังเลใจไปไปมามาจะเอายังไงดีวะ
<coughs> อืม
ข้อเสนอใหม่ก็ดูน่าสนใจแต่ แล้วก็ยังรักนายเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
จะเอายังไงดีนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมเลยยังไม่ยอมย้ายมาหรือว่าจะรอให้อภิปรายไม่ไว้วางใจก่อน
มันไม่ได้ย้ายกันง่ายๆไงสสน่ะ
ใช่
เพราะว่ามันต้องโดนขับออกนะฮะ
เอาเดี๋ยวเขาก็หาเรื่องได้อีกอ่ะ
นั่นแหละ
คราวที่แล้วเขายังหาเรื่องให้ขับเขาออกได้เลย
แต่ถ้าโดนขับออกแล้วพวกคุณก็เตรียมตัวไว้เลยอะว่าโอกาสในการขึ้นเป็นรัฐมนตรีอาจจะไม่มีมากสุดก็คงจะได้เป็นสส ถ้าเป็นได้
เอาก็ทุกวันนี้ก็เป็นสสอยู่แล้ว
ใช่ไงแต่บางคนเนี่ยที่คาดหวังแบบเอ้ยอนาคตแบบอีก5 ปี10 ปีฉันอาจจะมีโอกาสได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีอะคุณจะไม่ได้เป็นแล้ว
ก็ไม่รู้
เพราะว่าอะไรถ้าคุณยังคาราคาซังกฎหมายไม่แก้เนี่ยจริยธรรมเนี่ยคืออะไรเนี่ย ตอบกันไม่ได้เนี่ย
เขาไล่ฉันออกฉันไม่ได้นี่เอง
นั่นแหละก็ขับออกเนี่ยเสียและจริยธรรมอ่ะขึ้นมาไม่ได้นะ
อ่ะมันแล้วแต่คนตีความ
แล้วคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตีความเข้าข้างพวกคุณไหมอะ
นั่นสิแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมแต่บางท่านก็ไม่คิดอะไรนะ
<coughs>
ท่าน ถ้าข้อเสนอใหม่ๆมันดูน่าสนใจกว่า ก็อาจจะไปก็ได้เพราะบางคนบอกฉันก็ไม่ได้คาดหวังจะเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้ว เป็นสสอย่างนี้ก็โอเคนะ หรือเปล่า นะท่านผู้ชมนะ ว่าง่ายคือเขายังจับมือกันอยู่ค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมณปัจจุบันนะณปัจจุบันเพราะว่าถ้าไม่จับมือกันแล้วบางคนบอกไปยุบสภาไหมยาก รอบนี้นะให้ตายเถอะ พรรคเพื่อไทยไม่ยุบสภาง่ายๆ ท่านผู้ชมเพราะว่ายังไม่เห็นผลงาน ผลงานยังไม่เกิดพอผลงานยังไม่เกิดเนี่ย จะให้ยุบสภาเป็นเรื่องที่ยาก
ยาก ค่ะ
เงินดิจิตอลก็ยังจ่ายไม่ครบ ทุกกลุ่ม นะEntertainment Complex นะ ก็ยังไม่ไปถึงไหน Land Bridge ก็ยังไม่ประมูล สปีดเร็วนะรถไฟความเร็วสูงก็เพิ่งไปตกลงกันมา ก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรแห่งหนอะไรใดๆเลย เชื่อว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยทำเพื่อห้ามปรามกันเฉยๆไปก่อน เชื่อว่าทำให้เกิดผลงานก่อนคือรอทุกอย่างให้เกิดผลงาน รอให้เกิดผลงานไปก่อน แล้วหลังจากนี้ เหตุการณ์จะเป็นยังไงปีหน้านู่นน่ะท่านผู้ชม
อืม
ถึงค่อยไปลุ้นอีกทีเรื่องยุบสภาใครที่มาลุ้นยุบสภาในช่วงปีนี้นะฝันไปเถอะ
ไม่มีหรอกตอนเนี้ย
ไม่มีทางไม่มีโอกาสเกิด ไม่มีโอกาสเกิดเด็ดขาด ท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าไอ้หัวก็จับกันไปจะจับหลวมๆจะจับแบบแนบแน่นอะไรก็แล้วแต่ ข้างล่างจะตีก็ตีกันไปเพื่ออะไรเพื่อ ห้ามปรามกันเองอันนี้ก็ว่ากันไป แต่ยังไงแล้วมันก็ต้องเดินไปด้วยกัน นะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของพรรคเพื่อไทยคืออะไร ผลงาน ผลงานสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผลงานไม่ประจักษ์เพราะมันจะมีผลกับเรื่องการเลือกตั้ง
ค่ะ
70เลือกตั้ง70นะท่านผู้ชมนะเพราะถ้า ไม่มีผลงานคนหลงลืมผลงานของทางพรรคเพื่อไทยไปเยอะมากแล้วเด็กสมัยนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนเก่าก็ตายไปกันเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งกี่ปีเป็น10 ปีมาแล้ว
อืม
1ไม่หลงลืม2นะก็อาจจะเดิมไม่ใช่ชื่นชอบ ของเดิมนะหรือ3นะ ก็ตายกันไปแล้วเยอะแยะแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย โห ปีนี้ยังไงพรรคเพื่อไทยเนี่ย ชี้เลยเพราะตอนนี้เนี่ยมีข่าวออกมาว่าจะยุบสภากันเยอะมาก
อืม
ไม่รู้ข่าวมาจากไหนเราพวกกูรูต่างๆนะท่านผู้ชม ถ้าเรามานั่งวิเคราะห์กันดีๆนะ คิดอะไรอ่ะคิดยังไงอะไรยังไงเนี่ยทำไมถึงคิดว่าเขาจะยุบสภา แทง10เอา1โอ้ไม่ได้เขาบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ
จ้ะ พุทธมากมาก
เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ ต่อรองใช้คำว่าต่อรองอย่าใช้คำว่าแทง10เอา1
อืม
นะ ไม่ยุบ ปีนี้นะ ไม่ยุบไม่ยุบแน่นอน
เขาจะไปยุบแน่นอนเรื่องว่ายุบไม่ยุบเนี่ยมีไหมคือจริงๆแล้วนะสิมาว่า 98% ยังไงก็ยุบแต่จะยุบก่อนเลือกตั้งนิดหน่อย
ก็เป็นเรื่องปกติของทุก
ทุกรัฐบาลใช่
รัฐบาล เป็นเรื่องปกติของทุกรัฐบาลไอ้ที่ไปยุบก่อนไอ้ครบเนี่ยจะมีตอนที่ แค่บางรัฐบาลเท่านั้นแหละ ท่านผู้ชมที่ไม่มีการยุบก่อนที่จะเลือกตั้งใหม่
อืม
รัฐบาลลุงตู่ไง
รัฐบาลลุงตู่ก็มีแค่สมัยที่หนึ่งจะเข้าสู่สมัยที่สองที่เป็นลุงตู่ลงในฐานะของนักการเมืองจริงๆนะคะตอนนั้นไม่ได้ยุบแต่หลังจากที่
ไม่ยุบแค่อยู่เกิน
<laughs> ยังไงเนี่ยหลังจากที่จะขึ้นรัฐบาลชุดใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยฮะก็ยุบไงจำได้ไหม
อะไรอ่ะ
อ้าวนิ่งทำไมอ่ะ
อ้าวใครยุบอ่ะ
ลุงตู่ก็ยุบไม่ใช่เหรอ
ลุงตู่ยุบเหรอ
ยุบไหม
ยุบเหรอ
เอาแล้วถามทำไมเนี่ยถ้ารู้อยู่แล้วคุณหมอตอบเลย
อ้าว อ้าวอ้าวไม่ได้นั่งอยู่ด้วยกันเหรอ
<laughs> เอาสิมาเนี่ยคนความจำดีซะที่ไหนก็บอกแล้วอ่านวันนี้พรุ่งนี้ก็ลืมแล้ว
เขายุบที่ไหนเล่าเขาไม่ได้ยุบ
เออไม่ยุบก็คือไม่ยุบจบ
แล้วเริ่มต้นเรื่องมาทำไมเนี่ย
นะฮะ เออนะ
ไม่ได้ยุบลุงตู่ไม่ได้ยุบสภา นะตอนสมัยไหนอะที่ไม่ได้ยุบสภาส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นสมัย เก่าๆก่อนๆนะท่านผู้ชมแต่เท่าที่จำได้ส่วนใหญ่ก็ยุบสภาก่อนที่จะเลือกตั้งใหม่ นะคะอ่ะนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็เรียกว่า โลกเลื่อนไปวันที่6 มีนา เลื่อนวันที่6มีนา นะท่านผู้ชมเราก็มารอดูกันอีกทีนึงแล้วกันแต่แหม ความลุ้นมันแตกต่างแล้วนะ ลุ้นรอบสองกับลุ้นรอบแรกเนี่ยลุ้นรอบแรกมันน่าแบบน่าลุ้นกว่าลุ้นรอบสองทำท่า จะเลื่อนออกไปอีกนะท่านผู้ชมนะ ไม่เข้าใจเลยนะบางครั้งก็อะไรกันก็ไม่รู้นะคะในขณะเดียวกันท่านผู้ชม ในขณะเดียวกัน นะตอนนี้มีหลายเรื่องที่ ทางท่านนายกเนี่ยก็คงน่าจะปวดหัวหนักตั้งแต่ไอ้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยนะท่านผู้ชมนะรวมทั้ง ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างความรักความสามัคคีในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเห็นบอกว่าเมื่อวานนี้เขาไปอะไรกันมา ไปดินเนอร์
ค่ะ
นะไปดินเนอร์ นะไปดินเนอร์กันมาท่านผู้ชมเห็นบอกว่านะ happy มีตลกขำขันด้วยนะ มีตลกรอบนี้เป็นอเมริกันแชร์ อเมริกันแชร์ไปกินโรงแรมอะไรอะโรงแรม แมนดารินโอเรียนเต็ลล่ะ อ๋อ แล้วทุกคนใช้ระบบนะท่านผู้ชม พร้อมเพย์
ค่ะ
<laughs> จ่ายสแกนจ่ายค่ะนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นการกี่คนโอ้โหเยอะเหมือนกันนะจะว่าไปก็เป็นโต๊ะขนาดใหญ่นะโต๊ะขนาดใหญ่
ก็ไปพรรคละ2คนนะฮะเป็น
พรรคละ2คน
วงเล็ก บอกวงใหญ่มากคนมากความอันนี้พูดเองนะมากคนมากความจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมก็ลองคิดดูดิเดี๋ยวข่าวรั่วเนี่ยมันก็หาตัวจับยากแต่ถ้าวงเล็กๆอ่ะไม่หัวหน้าพรรคก็เลขาแล้ววะมันต้องคนใดคนหนึ่งอ่ะ จับน้อยตัวจับง่ายๆนะฮะ ก็เมื่อวานนี้ค่ะนักข่าวเขาก็มีการสอบถามกันด้วยนะไปโรงแรมแมนดารินใช่ไหมฮะเขาก็ไปถามว่าเอ๊ะเนี่ย เกิน ค่าอาหารเกิน 3,000 เนี่ยผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะเพราะว่าต้อง 7,000 นะกลัวแบบมีการเลี้ยงกันเป็นการรับเงินคนอื่นเข้ามาเกิน 3,000 เงี้ยผิดกฎหมายไหมนะฮะท่านนายกก็เลยบอกว่าเนี่ยมันไม่มีทางผิดกฎหมายหรอกนะฮะเพราะว่า 7,000 เนี่ยจ่ายเองฮะไม่ได้รับเงินใครนะคะเป็นอเมริกันแชร์ดังนั้นแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายแน่นอน
โอ้ เขาเล่นแบบทางพรรคประชาชน
ค่ะ
นะอเมริกันแชร์
อืม
นะ มันไม่มีทางหรอกเพราะว่าจะเกิน 3,000 ได้ไงเขาจ่ายเงินให้กับทางโรงแรม
อืม
แต่คุณ อนุทินบอกว่าอะไร นี่ครับนี่ครับ คุณอะไรนะที่เป็นเลขาของคุณทวีโอนเงินให้คุณทวีครับ <laughs>
ให้คุณโอ้โหคุณผู้ชมลองคิดดูโรงแรมแมดารินโฮเทล จะให้สสเรียงคิวจ่ายทีละคน7,000เหรอสสกับนักการเมืองอ่ะ
ไม่ใช่สสธรรมดาด้วยรัฐมนตรีท่านผู้ชม
เออ แล้วมันต้องโอนไปที่คนคนนึงแล้วก็ไปจ่ายทีเดียวไหมคิดดูให้มันถูกต้องหน่อยใครเขาจะมาแล้วไอ้ร้านโรงแรมเอาไม่ต้องไปถึงโรงแรมหรอกใครที่ทำแบบเกี่ยวกับรูดบัตรหรือว่าตัดบัตรอะท่านก็ปวดหัวตายห่าแล้วอะเออต่อคิวทีละ7,000 7,000 7,000นะบินมันซอยได้ไหมล่ะมันซอยไม่ได้เออนะมันต้องทีเดียว นะฮะถ้ายังจะโง่ไปแจ้งความเขาอีกก็พิจารณาตัวเองอะนะไอ้คนที่ตาเป็นอคติอะ
นะ เอาอย่าว่ากันไปนะไอ้คนมันอคติมันก็อคติโดยตลอดนะ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเขาเตรียมฟ้องแล้วนะเรื่องไหมเชื่อไหมแค่ไปกินข้าวเนี่ยจ่ายเงินให้กันนะเชื่อไหมเดี๋ยวจะต้องมีคนออกมาฟ้อง
อืม
ไม่รอกอ แต่ช่วงนี้พี่ศรีเราเงียบไปเลยนะหลังจากที่โดน
ทำอะไรไม่ค่อยเป็นผล
เหตุการณ์ณตอนนั้นไปนะพี่ศรีเงียบไปเลยทำอะไรไม่ถูกเลยสทยอย่างเงี้ย
ไม่ เขาก็ออกมาเรื่อยๆแต่ว่า เขาออกมาแล้วไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจเขาเท่าไหร่ เพราะว่าคนมันเสื่อมเสียเกียรติยศและชื่อเสียงไปแล้วอ่ะ ไม่ว่าท่านจะถูกหรือท่านจะผิด ศาลจะตัดสินออกมาอย่างไรก็ตามแต่
นักข่าวเขาไม่ให้ความเชื่อถือแล้วอะ
สอ สอมันเสียไปแล้วนะฮะ
เอาสอไหนล่ะสอเสียเนี่ย
ก็แล้วแต่ค่ะจะสอไหนก็แล้วแต่ค่ะ
สอ สี สอเส หรือ สอสน หรือสอ <laughs> ท่านผู้ชมเอาจริงๆนะช่วงระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมา มีความรู้สึกเหมือนเลยบางคนบอกว่าเนี่ย อะไรนะสอเสเนี่ยผมเลิกนับถือไปเลย บางคนออกมาบอกว่าสอสีเนี่ยจบไปแล้ว นะ สอสันที่นะ สอสันผมก็ไม่เชื่อของเดิมอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เห็นคุณชูวิทย์กลับมาแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย แหมทะเลาะกันน่าจะมันนะท่านผู้ชมนะคะ น่าติดตามจริงๆนะแต่ว่ายังไงแล้วก็อยากให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยแต่รู้สึกว่า พอพูดถึงนักร้อง ท่านผู้ชม ตอนนี้มีนักร้องอยู่ท่านหนึ่ง นะโดนจำคุกนะ2 เดือนนะ ท่านผู้ชม คุณอัจฉริยะนะ
ค่ะ
งงเลยหมอก็เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆไปโดนจำคุกได้ยังไง2 เดือนช่วงนี้คุณอัจฉริยะเล่นเรื่องอะไร
จริงๆเขาก็เล่นหลายเรื่องนะเขาอยู่กับคดี
เขาเล่นหลายเรื่องแต่ตอนนี้ที่เล่นหนักๆคือเรื่องแตงโมนะ
อ่าใช่ค่ะ
หลายคนก็เอาไปโยงกันว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันไหม
ทำให้คุณวันเนี่ยเดือดร้อนไปด้วยเลยวันอยู่บำรุงอะนะฮะ
เขาบอกว่าเกี่ยวข้องกันไหมเพราะว่าเรื่องของแตงโมเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับ
นักการเมืองด้วยไหมเออ
ผู้มีอำนาจนักการเมืองแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันไหมกับการที่คุณ อัจฉริยะโดนจำคุก2 เดือนท่านผู้ชม
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะเมื่อวานนี้ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลเนี่ยก็มีการนัดฟังคำสั่งคดีละเมิดอำนาจศาลหมายเลขดำอลส 2/2567 นะคะที่ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญากล่าวหานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ผู้ถูกกล่าวหาสืบเนื่องจากมีพฤติกรรมไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลกรณีเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมปี 2567 ผู้ถูกกล่าวหาได้เผยแพร่สรุปย่อคำพิพากษาต่อสื่อมวลชนในคดีที่ตนเองเป็นจำเลยในคดีหมิ่นประมาทศาลไต่สวนได้ความว่าเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมปี 2567 ผู้ถูกกล่าวหาเผยแพร่เอกสารสรุปย่อคำพิพากษาในคดีอาญาหมายเลขดำที่อ 951/2566 ระหว่างพลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธี โจทก์กับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์จำเลยต่อสื่อมวลชนทั้งที่ผู้พิพากษาเจ้าของ <coughs> สำนวนยังไม่อนุญาตให้เผยแพร่คำพิพากษาเนื่องจากอยู่ระหว่างการจัดพิมพ์ตามระเบียบราชการโดยสรุปย่อคำพิพากษาที่ผู้กล่าวหาเผยแพร่มีเนื้อหาเช่นเดียวกับคำพิพากษาที่ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนอ่านในห้องพิจารณาเชื่อว่าสรุปย่อคำพิพากษาที่ผู้ถูกกล่าวหาเผยแพร่เป็นเอกสารที่เกิดขึ้นจากวิธีการลักลอบบันทึกเสียงหรือวิธีการอย่างหนึ่งอย่างใดอันมิชอบบันทึกเสียงผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนในขณะอ่านคำพิพากษาในห้องพิจารณาและจัดพิมพ์เป็นเอกสารสรุปย่อคำพิพากษาออกเผยแพร่การกระทำของผู้ถูกกล่าวหาจึงเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลค่ะ มีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 31 วงเล็บ 1 33 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 180 แล้วก็ผู้ถูกกล่าวหานะคะมิใช่ผู้ประกอบวิชาชีพทางกฎหมายโดยตรงแต่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้เผยแพร่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายต่อสังคมมาเป็นระยะเวลายาวนานที่สำคัญผู้ถูกกล่าวหามีประสบการณ์ในการดำเนินคดีในศาลมาแล้วหลายคดีย่อมรู้วิธีในการดำเนินคดีในศาลและการประพฤติตนในศาล การกระทำของผู้ถูกกล่าวหาโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องและความชอบด้วยกฎหมายย่อมเป็นเหตุให้ประชาชนมีความเคลือบแคลงสงสัยต่อคำพิพากษาของศาลอาญาและส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อกระบวนการยุติธรรมจึงเห็นสมควรลงโทษจำคุกผู้ถูกกล่าวหามีกำหนดระยะเวลา 2 เดือนค่ะ ภายหลังจากที่ศาลควบคุมตัวนายอัจฉริยะลงไปยังห้องควบคุมทางทนายความของนายอัจฉริยะก็ได้มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
นะท่านผู้ชมนะก็น่าจะไว้เป็นเพื่อการปรามอ่ะนะท่านผู้ชมแต่จริงๆแล้วท่านจะไม่ปรามก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้หมอก็เคยมี นักกฎหมายอยู่ท่านหนึ่งด่าศาลเลยด่าผู้พิพากษา บนบัลลังก์เลยยังไม่โดนเลย
อืม
ยังงงเลยนะนักกฎหมายท่านนี้ก็ไม่โดนแฮะแต่ท่านนี้ ก็เขาทำอะไรอ่ะเขาก็ไม่ได้ไปด่าศาลเนาะ แต่โอเคแหละการจัดพิมพ์เอกสารนะ ขึ้นมาอีกฉบับหนึ่งไม่ใช่เอกสารในศาลนะแต่เป็นไม่ได้ขโมยมานะแต่เป็นการจัดพิมพ์เอกสารขึ้นมาอีกฉบับหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชม มันก็โอเคมันก็อาจจะดูไม่ดีอ่ะแต่โดนสองเดือนเลยอ่ะ อ้าวแล้วที่ไปด่าผู้พิพากษาท่าน ท่านให้อภัยอย่างเงี้ยหรือยังไงนะ ก็อ่ะท่านผู้ชม ก็ว่าไปตามนั้นแหละนะคะ อ่ะอันนี้เนื้อหาข่าวทั่วไปนะท่านผู้ชมนะแต่ก่อนที่จะไปพักชมที่น่าสนใจมาดูอุตุนิยมวิทยาของเรากันก่อนดีกว่าเป็นยังไงบ้างฝนฟ้าคะนองทางภาคใต้นะตอนนี้ยังมีอยู่หรือไม่คะ
สำหรับทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะวันนี้ก็มีการพยากรณ์อากาศเป็นการรายงานสภาพอากาศประจำวัน6โมงเย็น6โมงเช้าวันนี้ถึง6โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะก็บอกว่าพื้นที่ภาคเหนือค่ะจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้ามีฝนตก 30% ของพื้นที่พบได้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าฝนตก 30% ของพื้นที่นะคะภาคตะวันออกวันนี้มีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส ในขณะที่ภาคกลางค่ะ มีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะคะ ส่วนฝั่งอ่าวไทยเยอะสุดสำหรับวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะ คลื่นลมในทะเลทั้งสองฝากฝั่งวันนี้จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในส่วนของฝั่งอ่าวไทยวันนี้นะคะ คลื่นอาจจะสูงได้ 2-3 เมตร หรืออาจจะมากกว่าในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะท่านผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าสรุปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมนะเขาจะมีการเคาะมาตรการออกมาเพื่อช่วยเหลือท่านที่ขายท่านที่ปลูกข้าวนาปรังแล้วนะท่านผู้ชมนะแต่มาตรการตรงนั้นจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ